อะไรอยู่ครับ
กำลังปั้นสื่อสอนธรรมะ ในครั้งพุทธกาลขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้ แล้วบังเอิญได้ยินเสียงพึบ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 ตกลงมาที่พุ่มไม้ พระองค์ท่านก็เลยเสด็จเข้าไป แล้วก็ค่อยๆประคองขึ้นมา สิ่งที่พระองค์ประคองขึ้นมาก็คือเจ้าหงส์น้อย ที่มีลูกศรเสียบอยู่ที่อก ท่านดึงลูกศรออกแล้วก็ขยี้ใบไม้โปะเพื่อที่จะ ห้ามเลือด แป๊บเดียวเสียง ดังมา เอาหงส์ของฉันคืนมา สิทธัตถะบอกว่านี่หงส์ของฉัน เจ้าชายเทวทัตบอกว่าหงส์ของฉัน ฉันเป็นคนยิงตกมันต้องเป็นหงส์ของฉัน แต่เจ้าชายสิทธัตถะบอกว่า ฉันเป็นคนช่วยชีวิตมัน มันต้องเป็นหงส์ของฉัน ในที่สุด ก็เลยต้องขึ้นศาลครับผม ขึ้นศาล ตกลงสิ่งที่ศาลตัดสินก็คือศาลตัดสินว่า ผู้ให้ชีวิตควรเป็นเจ้าของชีวิต ผู้ทำลายชีวิตไม่ควรเป็นเจ้าของชีวิต นี่คือบาดแผลแรกที่เจ้าชายสิทธัตถะ ฝากไว้กับพระเทวทัต ทีนี้ข้อคิดเรื่องนี้ก็คือถ้าคน อยู่กันแบบว่าให้ชีวิตให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โลกจะอยู่กันอย่างสันติสุข แต่ถ้าทำลายชีวิตแล้วเป็นเจ้าของชีวิตเนี่ย โลกจะเดือดร้อนเลยครับผมขอเจริญพรจ้ะ
สาธุครับ